ตัดฟังเสียง
เฮ้ย
ฟังเสียงเลย
อุ้ย
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็ได้ผมวันนี้ผมนะครับ Fiw CH นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Best For นะครับอยู่ในเซิร์ฟBlocksmc นะครับวันนี้เราอยู่กับใครครับ
ผมเองครับ KN ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
โอเควันนี้เราจะมาเล่น
โบโบ
<laughs> โอ้ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Bed War นะครับ
ดาวที่หนึ่งไงครับ
โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นแหละนั่นคือเรียกของอันนี้คืออัปเกรดเฮ้ยมันมาแล้วตัดมาแล้วตัดมันห้าวเกินว่ะตัดมันห้าวเกินว่ะ
โอเค เนาะ นะฮะ โอเค
มันล่วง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 เอ้ยมันไม่ล่วงตัดเฮ้ยมันไม่ล่วงวะ มันมาแล้วตัด
มันมาแล้วมันมาแล้ว ฮะ
What the fuck
<laughs> อะไรวะน่ะ
อะไรของมันวะล่ะ
ตกไปด้านล่างเฉยเลยไป
มันมาอีกคนนึงแล้วตัดมันมาอีกแล้ว
อุ้ย
อ้าวสีเขียวไปแล้ว
เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวผมเป็นนักแม่นปืนเองพี่
โอเคโอเคมันใช้สีทองอ่ะ
อุ้ยทางนั้นทางนั้น
อันนี้เนี่ยไปเลย
เฮ้ยเสื้อมันเรืองแสงด้วยอ่ะทุกคน
ฮะชื่อเรื่องแจงเลยเหรอ
ใช่ผมเห็นมันเป็นสีขาวอ่ะตรงนู้นอ่ะผมเห็นคนด้วยอ่ะสองคน
TNT นะไม่ TNT นะเนี่ย
ไม่ได้โปรนะทุกคนแต่มันเห็นจริงๆ
<laughs> ผมไม่ได้โปร โอเคผมก็ฟ้าปิดไม่เก่งนะครับทุกคน เมื่อกี้สีอะไรนะสีดำมาบุกเราใช่ไหม
Yes
ตัดฟังเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังเสียงเลย
อุ้ยเอาอ่ะเฮ้ยเขาตึงอ่ะทุกคนเขาตึงมากเลย
มาเลยมาเลย มาเลยดิมาดิมาดิมาดิชื่อกล่องผมกับผมไม่ใช่เหรอตายไปดิ เอาเรื่องว่ะจ๊บเริ่มมาว่ะพี่ว่ามาแล้วว่ะ
Nice. มาแล้วเรา น่าอยู่แล้วพี่มีพี่อยู่
เดี๋ยวพี่จะของไปฝากเองในธนูเลยกลับไปเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทิ้งของก่อนเดี๋ยวตาย
นี่
จะไปตายเฮ้ยตกใจหมด <laughs>
ต้องการอีกทองหนึ่งว่ะเพื่อการทำชุดเกราะเหล็ก
โอเคเดี๋ยวผมไปดูทางนี้ก่อน เต็มเลย
เอาว่ะสีแดงกับสีเทาไม่บุกกันว่ะตึงเกิน
ส่วนเราก็อยู่เฉยๆไว้พี่ <laughs>
เราไม่บุกเนาะเราสายแบบแคมป์
แคมปิ้ง
โอเคผมได้ diamond มา4ก้อนจะเป็น
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ตรงไหน
ผมปรับเป็น
ตรงไหนคือตรงนั้น
โอเคตรงนี้อุ้ยเต็มเลยสีแดงสีแดงกับสีเทา
ตรงนั้นคือตรงไหน ถอยก้อน ถอยก้อนถอยก้อน
อุ้ยเขาไม่มาทางเราเลยถือว่าโอเคเราฟาร์มไว้ก่อนนะฮะทุกคนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
อัพเป็นอะไรดีวะนี่กันฮิว
โอเคผมซื้อธนูได้แล้วพี่
โอเคเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยเฮ้ยอี TNT เกือบไปแล้วเอ้ยเอา
easy เฮ้ย
diamond มาให้พี่หน่อย
ได้เพ
diamond
ชรมาละโอเค ได้มาสองก้อนอะ
โอเคมี3ก้อนอัพอะไรดีวะไปแล้วครับอีกสีนึงสีอะไรไม่รู้ช่างมันแล้วกัน <laughs> ขุดไว้แล้วกันโอ้โอ้โอ้สีเทาหน้าบุกนะเนี่ยเพราะว่าพี่มี TNT กับอันเนี้ยตัด
เฮ้ยเอาว่ะ
สี grey อ่ะลูกสี grey ไหมพี่เกียรติสี grey ว่ะ
ตรงนู้นตรงนู้น แต่แบบ
ยิงไปเลยชั่ว
นักแม่นปืนระดับชาติ
cover ไว้ cover สาย cover นี่ว่ะ นี่ต่อแบบพี่เต้เห็นปะพี่เต้ต่อ
เขาเก่งกันจัง
ใช่มันเป็นฝรั่งฝรั่งนี่เก่งมากโคตรตึงตึงเกิน
ตึงเปี้ยตึงเปี้ยเลย
<laughs> เปียเปียเลย <laughs> ไม่ใช่มาหลอยหลังตบนะไม่เอานะเอ้ยสีแดงสีแดงนะเอาสีแดงนะเอา
พี่ไปไหนแล้วเนี่ย
พี่อยู่สีนี้ไง มันกำลังพี่มันกำลังตีกันอยู่มันกำลังตีกันอยู่
กำลังนัวพี่
บึ้มเจ๊งแตก ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าวู้ฮู้
เดี๋ยวผมช่วยอุ้ยอุ้ยเกือบตก <laughs> นัวนัว
มาแล้วมาดิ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 เอาสีเงินเลยเอ้ยเอาสีนั้นเลย
นัวปะมานัวพี่มานัว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เชื่อใจเองเอาพี่คนหนึ่งเอง ถอยเลยถอยเลย ไม่ไหวไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ไหวไหวไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้วเราไหวอยู่แล้วพี่
ไหวไหวไหวเราไหวอยู่แล้วตัดไหวแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ไหวไหวเย้เก็บหมดทีม
เฮ้ย ผมจะตายผมจะตายพี่ผมจะตายอีกสีแดงมาสีแดงมา
ฮะ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยถอยเลยถอยเลยถอยเลยพี่ช่วยพี่ช่วย มันตามหลังอยู่ตามหลังอยู่
เออ เออตายเลย เฮ้ยของไม่หายด้วยนี่
ใช่ใช่ใช่
อ้าว
ต่อไปก็สีแดงสินะ สีแดงเนี่ยผมจัดการเอง
พี่ฟิวเขาโหดอยู่แล้วทุกคน
easy ว่าไป
สี่สี่ มา
โอเค ตอนนี้ก็บุกได้แล้วนะครับทุกคน เราต้องการนี้ โอเค มา TNT 2ลูกกับ fireball อีก1ลูก ตัด
เอ้ยสีเหลืองสีเหลือง
พี่ว่าชิบพี่ว่าพี่ชิบหายแล้วว่ะตัด
พี่ไม่จริงไม่จริงผมกำลังไปช่วย
ตัดตัดช่วยพี่ก่อนตัดมันมาแล้วตัดตัดตัดมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วอ้าวเกือบตก <laughs> จะช่วยได้ไหมเนี่ย บ๊ายบาย
มาเลยมาเลยมาเลยเพื่อนไปต่อข้างบนดีเอา
บ๊ายบาย <laughs>
ไม่นะ
โทษทีครับมันมาแล้ววะพี่มันมาฐานเราแล้ว
เฮ้ยโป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  ได้อยู่ได้อยู่พี่นำไปช่วย
มันกำลังมา มันกำลังมามันกำลังมา
พี่มันมาอยู่
กัน ผมจะกันไว้ให้
มาดิ มาดิแน่จริงก็มาดิพี่บุกแล้วพี่บุกแล้วพี่บุกแล้ว พี่บุกนะพี่บุกนะ
โอเค
ตึงเกินแล้วตึงเกินแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เก่งยังวะผมแพ้แล้วเนี่ย
ไม่นะ
อืม
กูไปละกูอยู่ละอย่าตามมา
สีอ่ะ
ไม่พี่จะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าตายนะความหวัง
พี่ลังไปพี่จุกอยู่พี่จุกอยู่ no
ความหวังความหวัง
no มันมาแล้ว
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ถอยเลยทัดถอยเลยถอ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 ย เรากันไว้ดีกว่า
ระวังหลังพี่ระวังหลัง
เว้ยเว้ยเว้ยตายไอ้เหี้ยใจดีมาสองลูกตายเลยไม่นะ
ครับ เอ้า เอามันตกพี่
เอ้าไอ้เหี้ยฝรั่งโง่ <laughs> ฝรั่งโง่
มันของเต็มตัว มันของเต็มตัวแต่มันตกอ่ะพี่เมื่อกี้
โอเค
enchant เต็มตัวเลยเมื่อกี้
งั้นดีเลย
มัน enchant เต็มตัวเลย ตกเฉยเลย
ตัดตัดตัดไปหาตัดระวัง มันไปหาเองอ่ะ พี่เหล่าหลังดูพี่เหล่าหลังอยู่
โอเคพี่ ของมาดิของมาดิของ มาดิของมาดิของอ้ายตกตก อะ
ยิงมันเลยยิงมันเลย ยิงมันยิงมัน
ยิงเลยพี่ไม่มีอะเด็
อุ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เฮ้ยมันกำลังจะไปพังบ้านมันกำลังจะไปพังบ้านพี่ เอาไงนี่เอาไงนี่เอาไงเอาไง
อุ้ย 2-1เรียบร้อยเรียบร้อยไม่ทุบเตียงผมไม่ได้หรอก
ทันเหรอพี่ทันเหรอ
ทัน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 
โอเค โอ้โหนึกว่าจะไม่ทันแล้ว
เฮ้ยสีเหลืองอู้ดูสีเหลืองดิ มันมาอีกแล้วนะ <laughs> มาอีกแล้วกูกันไว้ดีกว่าวะ <laughs> ตึงเกินสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มันมาพี่สีแดงสีแดงมันเก่าอ่ะพี่
ระวังนะ
ไปจัดการสีแดงเองพี่ผมโหดพอ
ไปมาเลยมาเลยมีการบ้านให้ ดาบโอ้โหโหดเกิน เฮ้ยไม่เห็นเฮ้ยเดี๋ยว
ระบบดิจิตอลไง
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยตัดสีเหลืองสีเหลืองกำลังไปสีแดง
ยังไง
<laughs> สีแดง สีเหลืองเป็นสีแดงอยู่ เรียบร้อยเรียบร้
เย้
อยมึงเจอกูแน่กูบอกเลย มา
เป็นไงพี่หลบแบบดิจิตอลเมื่อกี้ <laughs> เออหลบได้ไงผมก็งงกับตัวเอง เอาอะไรดีนะ
ทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อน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 ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อุ้ยตายพี่ตายตัดตัดตัดเดียงแล้วเดียงแล้วเดียงแล้วหนึ่ง
เตียงเราเหรอ ตายเหรอเตียงเราแตกเหรอพี่
มาตาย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 
โอเคโอเคผมฆ่าได้ตัวหนึ่งอยู่ตัวพอดีอ่ะ
โอ้สีเหลืองอีกเรายอมเหอะ
อะไรวะเนี่ย
พี่ว่าพี่บุกได้ว่ะสีเหลืองอะเราแอบไหมแอบไปไหมดึดดึงไหม
<laughs> ได้เหรอได้เหรอ
เฮ้ยได้ได้นะผมคิดบอกว่าได้ได้ได้บอกว่าได้อยู่
เออเพชรมันทำอะไร ได้นี่พี่ผมแลกอะไรไม่ได้เพชรเนี่ย
อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดได้มีกี่ก้อนอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วครับทุกคน
อันนี้เมื่อกี้เองอัปเกรดอะไรอ่ะ
ไม่หรออัพเก็บมั่วพี่โทษที <laughs>
เหลือสีเหลืองแล้วตายครั้งนี้เราแพ้นะ
พี่ผมฆ่าสีเหลืองได้ตัวหนึ่งอ่ะ
โอเค
ก็ถือว่าใช้ได้นะเราเนี่ย
ฝีมือเป็นที่ฝีมือ
สีอยู่ที่มือไงพี่
ปวดมากเลยทุย
อุ้ยสีเหลืองมาพี่สีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองมา
อุ้ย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 
อุ้ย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 
ถอยก้อนถอยก้อน
พี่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 
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
Get the fuck out of here!
เฮ้ยได้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงล่ะฝีมือกูเก่งกูบอกเลยว่าสีเหลือง
มันใช่สีเราแล้วเปล่าพี่
ไม่บ้านเราอะไรเราไม่ต้องส่งบ้านเราแล้วบ้านเราแตกแล้ว
แต่ก็เหรอ
ใช่ อึ้งรู้เหรอ้โอ้จบแล้วดูดิดูเขากันไว้ดิ
โอ แสดงว่าเดี๋ยวเราไปสีอื่นก่อนเพื่อไปเก็บของก่อนพี่
เออใช่ใช่ใช่ อัปเกรดไอ้อันเนี้ยพี่อยากได้ดาบอะเอาดาบก่อน
เก็บของเพื่อ enchant นั่นดิ อัปเกรดแล้วพี่อัปเกรด
ระวังมันมานะตอน
มา
เราครับของ
มาพี่มันมา
เอาเลยเอาเลย <laughs> มันล่วง คือไอ้เป็นทองเราอ่ะต้องเยอะกว่านี้เว้ย
ไปผมพร้อมแล้ว
ไปพร้อมเหมือนกัน
มันมาแล้วพี่มันมาอีกตัวแล้ว มาอะไรบ่อยวะ
อย่าฆ่าเราไง
อ้าวบายพี่
เอา
<laughs>
เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัว
บ๊ายบายจ้า
มาดิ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  มา
โตจ้า
เลย มาเลยมาเลยเออกูช่วยได้ว่ะ มาพี่ขอหมู่บ้านใช่ไหมมาสีเหลืองตรงไหนโอเคเจอละ
ชนะให้ได้พี่ผมเป็นกำลังใจให้ ผมโดดผิดอะพี่ <laughs> โทษที
<laughs> อะไรเล่า
อุ้ย
มาดิ
เลือดเหลือ6อะพี่ไม่กินแอปเปิลทองเหรอ
ไม่ต้องกิน ไม่ต้อง
อ่ะสองคนเหรอ
ใช่เราอยู่สองคน <laughs> โอเคเรามาต่อกันเกมที่สองแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่
ใช่ฮะ
แต่ต่อแบบกลางนะตั๊ดไม่ต้องแนะนำอย่าต่อแบบกลางเฮ้ยด่านนี้พี่เซียนพี่บอกเลย
อุ้ยเอาว่ะ ตัวตึงตัวตึง
อะ
ฮะ
เฮ้ยด่านนี้พี่เซียนพี่บอกเลย
เยี่ยอุตส่าห์บอกไปหมบเยี่ยบอกว่าด่านพี่นี่พี่เซียน
โคตรเซียนอ่ะตัวตึงเลยเมื่อกี้
เซียนเกินเมื่อกี้ตกเลย
<laughs> สวัสดีจ้ะมา มา มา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 โอเค พี่ทิ้งผมเหรอ
ทิ้งอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามาฮะ
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
มาเหรอมาเหรอ
เฮ้ยโอ้ตายมาแล้วเรียบร้อยเรามี TNT แล้วบุกได้เลย
มาเหรอ
มาพี่มี TNT แล้วตาเป็น TNT ไหมเอาไหมเดี๋ยวพี่สาแทงให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลยไปเลย เอาไปเลย
ผมใช้ไม่เป็น
เอาก็เองก็ไปวางเฉยๆนี่
เอาว่างเฉยแล้วมันระเบิดใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคถ้าแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่มีเอฟทองไงพี่ได้บุกไง
เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิมเงินมา
เอา จะไปทางนี้ก็มา
จะ ไปแล้วมึงมาทำไมเนี่ยเอ้ย
เอ้า
เอามาตกเอาร่วงกูไปละไปซิมกันดีกว่า
ไปมา เฮ้ยพี่สีเหลืองมา
เอ้ยสีเดียว
ทางไหนกันแน่เนี่ย
เอาเรื่องก่อนเลยเอาเรื่องก่อนเอาเรื่องก่อนเอาเรื่องก่อน สวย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 
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
ก่อน สวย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 
สวยสวยสวย
แตกแตกแตก
ไปไงวะเนี่ย
ตีมันสวย
มันขึ้น
สวย
ไป ไป
ไปเลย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 
ไป ไป
มา
ได้เวลาละได้เวลาละ
เฮ้ย
กัน save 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 เราต้อง save ไว้ก่อน
save ต้อง save ไว้ก่อนเพราะเรามี2คนมันมี3ไง
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาพี่มันมา โอ้โหนี่อย่างไวไอ้เหี้ย นี่
<laughs> บอกไงว่าสีบูสีบูมันไม่ฟังไง
ก็ไต่ขึ้นตามมันเลยพี่ไป
ไปสีมันมาละเฮ้ยโปโปโป จะทำ โอ้ไม่นะ
โอ
โอ้
ยเหี้ยลงน่ะ
เจ้ ยเพตลอดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ตายพี่ถ้าเราไม่ตายถ้าเราไม่ตายเราก็ยังมีหวังพี่
เรารอดอยู่เรารอดดู
ใช่เรายังรอดอยู่ถ้าเราไม่ตายเราก็ยังมีหวังไป
โอ้โหมันกันบ้านดิสีเงินอ่ะโอ้โห
ไปได้เวลาเอาคืนแล้วพี่ไป
ไปเฮ้ยลอยเลยดีกว่าลอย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 ชิบไปชิบไปชิบชิบชิบ มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมา โอเคโอเค
มันจะไปไหน <laughs> มันจะไปไหนเฮ้ยดักตรงนี้เลย
นี่ยังไว
ดักกันตรงนี้เลย
ยังไวจ้า
ไม่ร่วงหรอก
กับตก ไปไปอยู่ที่แบบดีๆหน่อยพี่เดี๋ยวตกใจ เดี๋ยว เดินดีๆหน่อย
กัน เฮ้ยสีเงินไปแล้วสีเงินมาบ้านเรา
กันไว้ โอเคเราไป
ช่างแม่งบ้านกูแตกแล้ว
เฮ้ยเราไปฆ่ามันดีกว่าพี่โทษฐานที่มันทำให้เรา เตียงเราแตก
มันมาแล้วไม่ต้องไปหามันละมันมาหาเราละอย่าไปอย่าไป
เลือดโอ้โอ้โอ้บายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ตื่นตื่นดึง
ต้องมีสักวันของเราพี่
กูไปแล้วกูอ้อมเล่นแม่งเลย จุ๊บจุ๊บ จุกจุกมาดิ จุกจุกจุก จุกจุกแตก
ถ้าพี่ไปดูสีเหลืองพี่จะรู้เลยว่าเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> กันบ้าน เอาดิ
ไม่ฟังกูเลยมาโอเคฮะก็มาต่อกันเกมที่3เลยกันนะครับวิด่านนี้คิดถึงมากเลยตั้งแต่แรกๆผมมาเล่นในเบบอลนะฮะ
โอ้โห เฮ้ยด่านพีระมิดเหรอ
ใช่ใช่
มันแย่งของกันนะทุกคน
ออกช้ามากเลยอะ <laughs> เพื่อนแม่งตกล่วงไปแล้ว
บายผมก็เหมือนกันพี่
ยะเคโอ้โหโอเคก็ถือว่าให้เพื่อนตอบไปแล้วกันนะ
สีเหลืองต่อไปขอบแล้วอ่ะ
เฮ้ยสีเหลืองมาแล้วเหลืองมาแล้วไม่
เดี๋ยวเราไม่ต่อไปไหนเลยเหรอ ต่อข้ามหน้าข้ามตา
พี่ขึ้นไปสูงดีกว่า มันโดดแล้ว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 มันเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
บ๊ายบาย
ตายตายมันตายรัดคิวรัดคิวด้วย อ้าวสีเหลืองไปแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยพี่สีน้ำเงินมาเดี๋ยวดิ
แตก <laughs> ไปเลยเก็บมารอกันมีหรือเปล่าวะเนี่ยหนึ่งก้อน อุ้ยเฮ้ยสีเงินสีเงินสีเงินไหมสีเงินไหม
ได้เหรอ
อ้าวล่วงเลย
เราไปด้วยกันพี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ก็ว่าอยู่อีกคนนึงเขาออกนี่ว่าพี่
เทคสอง อะไรวะ เอา
เอ้า
มันหายตัว
เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัว โอ้โหมันได้ไวจังน้ำยาเนี่ย
ล่วง <laughs> แล้วก็เหลือเราสองคนอีกแกอะไรวะ
เหลือเราสองคนอีกแล้ว <laughs> เออ no
ไม่นะ <laughs> แพ้ตลอดเลย เฮ้ยสิ่งมันไม่อยู่บ้าน
เราต้องทำน้ำยาเหมือนเขาแล้วแหละพี่ ล่องหนไป
ล่องหนไปใช่อ่ะ
ใช่100%
พี่กำลังแอบอยู่
แอบดิจิตอลดิจิตอลพี่
ใช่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 นี่พี่กำลังแอบอยู่
ตอนนี้จบไวจังเลย
ใช่จบอย่างไวเลย
ตัดออกตัดออก
ตัดออกตัดออก
มาดิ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 
ไม่นะเพื่อนใจเย็นจะคุณฆ่ากัน
อะไร
<laughs> พี่อยู่ตรงเนี้ย
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยโปอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นโปรจริงหรือเปล่านะทุกคนลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใจเย็น
<laughs> พี่อยู่ตรงเนี้ย
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยโป
ใจเย็น
ผมก็ไม่รู้ว่าโปรจริงหรือเปล่าก็ให้ท่านผู้ชมนั้นลองย้อนกลับไปดูเอาเองเลยแล้วกันนะครับแตก
อ้าวแล้วผมเหรอ
<laughs> ใหญ่ ยอมเหอะตัด <laughs> เอาเลยอื้อสวยเอาไม่ตก
ผมเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว
หลังก็มา
ไม่เคยยอมใคร ไม่เคยยอมใครไม่เคยยอมใคร
แตก
เอาตาย
<laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า